ถ้าพูดถึงชื่อของจานีนไวเกล เชื่อว่าหลายคนคงไม่คุ้นกับชื่อนี้นัก แต่ถ้าบอกว่านี่คือชื่อจริงของพลอยชมพู นักร้องสาวน้อยเสียงดี ที่เคยโด่งดังในบทบาทของนักร้อง นักแสดงและยูทูบเบอร์รุ่นแรก คนจำนวนมากคงรู้จักเธอเป็นอย่างดี วันนี้พลอยชมพูตัดสินใจก้าวสู่การทำเพลงสากลอย่างจริงจัง โดยการเซ็นสัญญากับค่ายเพลงอินเตอร์ แล้วไปทำงานเพลงอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งปีแรกที่ไปแทนที่จะได้ทัวร์คอนเสิร์ต เธอกลับต้องโดนกักตัวอยู่บ้านเพราะโควิด วันนี้เธอกลับมาเยี่ยมบ้านที่เมืองไทย เราเลยชวนเธอมานั่งคุยถึงชีวิตในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและสีสันมากมายกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องจานีนไวเกล หรือว่าพลอยชมพู
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชื่อต้องออกเสียงว่าอะไรฮะที่ถูกต้อง
พลอยชมพูจานีนไวเกลค่ะ
โอเคฮะ คือเราอาจจะคุ้นชื่อกับพลอยชมพูมานานมากเนาะเป็นนัก่ร้องวัยใสอยู่กับวงการดนตรีไทยมานานมาก
ใช
คำถามคือว่าแล้วพลอยชมพูกับจานีนไวเกลเนี่ยต่างกันยังไงอะครับ
อ้าวพลอยชมพูเป็นชื่อเล่นไทยค่ะ แต่ว่าชื่อจริงๆ ชื่อจานีนไวเกลค่ะ ก็เป็นตามบัตรประชาชนเลย
อืม ครับผม แล้วกับในแง่ศิลปินเลยเนาะ ศิลปินที่ชื่อพลอยชมพูกับศิลปินที่ชื่อจานีนไวเกลเนี่ยต่างกันยังไงบ้างฮะสองคนนี้
จริงๆพลอยชมพูก็จะเป็นเรื่องของแบบว่า เน้นเรื่องแบบด้านเพลงไทยอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ว่าจานีนไวเกลก็จริงๆก็ใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่ทำ
ครับ
YouTube ตั้งแต่ต้นเลย เน้นในเรื่องของน่าจะเป็นเพลงสากลด้วย เคยเห็นคอมเมนต์ใน YouTube ว่าแบบ รู้จักทั้งพลอยชมพูและจานีนไวเกลแต่เพิ่งมารู้ว่าเป็นคนเดียวกัน <laughs> ก็ก็มีแบบนี้ด้วยค่ะ
ในแง่บุคลิกนะฮะ บุคลิกต่างกันไหมฮะสองคนนี้
อืมก็เป็นคำถามที่ดีนะคะ จริงๆ เรื่องนี้หนูก็ไม่เคย ลองมาคิดดูแต่ว่า ก็อาจจะ มีนิดนึงในเรื่องของแบบสไตล์อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อาจจะ
อืม
พลอยชมพูก็อาจจะแบบเรียบร้อยขึ้นนิดนึงจากจานีนไวเกลหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ
คนส่วนมากจะมองว่าพลอยชมพูเนี่ยเป็นเด็กสาวใสๆที่เรียบร้อยมากๆ แต่ว่าเหมือนว่าทุกคนเข้าใจผิดใช่ไหมฮะ
อืม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือคุณแม่เนี่ยคุณแม่เลยเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วอะน้องพลอยเนี่ยเขา dark นะ แล้วก็ใช้คำว่า dark มาก
โอ้อาจจะแบบว่าด้วยความที่แบบคนหลายๆคนก็เห็นหนูมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว แล้วก็
อืม
หนูก็มีการเติบโตด้วย คือหนูว่าเป็นคนที่ถ้าได้รู้จักจริงๆก็จะ ก็เป็นคนตรงๆ แล้วก็แบบมีความลุยๆห้าวๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนเด็กๆอาจจะดูมีความค่อนข้างหวาน
เหมือนว่าไอดอลเป็นริฮานน่า
ใช่ค่ะหนูชอบชอบมากอยากทำเพลงแบบเรียนาค่ะ
แนวแนวนั้นนะฮะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าจะเหมือนกับริฮานน่าแล้วคือรอยสัก คือ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกสุดเนี่ยพอพ้นภาพพลอยชมพูไปก็เห็นปรากฏภาพรอยสักตรงต้นแขนเนาะบอกว่าเฮ้ยพลอยชมพูสักทุกคนก็จะงงมากแต่ว่าตอนนี้มีรอยสักเพิ่มอีกอันหนึ่งที่เพิ่งสักมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ค่ะ เอ่อสักตรงหน้าแขนตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
ใช
คือรูปอะไรครับ
่ เป็นมีดปารีซองแล้วก็ผีเสื้อค่ะ คือจริงๆที่ที่หนูเลือกสักอันเนี้ยคือ เหมือนกับว่าเป็นครบรอบเอ่อหนึ่งปีที่เราไปสักครั้งแรกก็คือตรงนี้กับหลังมือ
ครับผม
ซึ่งสำหรับหนูรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับว่าเป็น mark เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในปีนี้ แล้วว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นเครื่องเตือนความจำว่าเออเราผ่านสิ่งเหล่านี้มาได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมและผีเสื้อกับดอกไม้ไอ้ผีเสื้อกับมีดความหมายมันคืออะไรฮะ
ใช่ค่ะ คือท่ามกลางสิ่งที่ทำให้เกิดบาดแผลได้มันจะมีสิ่งที่สวยงามงอกออกมาก็คืองอกงามออกมาก็คือผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวต้องมาคุยกันว่าบาดแผลที่เจอคืออะไรนะฮะ
ค่ะ
แล้วรอยสักแรกอะฮะที่มาที่ไปคืออะไรฮะ
ตอนแรกหนูได้ไปเป็นพิธีกรของรายการ เอ็ม ที วี Asia Positive Thinking ซึ่งมันจะเป็นรายการที่เขาพาคนต่างๆที่เคยไปสักมาเอ่อไปสักเพิ่ม แล้วก็ให้อธิบายว่าทำไมถึงอยากจะมาสักเพิ่ม แล้ว อี พี สุดท้ายเขาขอให้หนูสักด้วย ก็เลยแบบรับไปก่อน แต่ตอนแรกหนูไม่ได้บอกคุณแม่ว่าจะต้องสัก แต่ว่าพอตอนหลังก็บอกคุณแม่คำตอบก็เซอร์ไพรส์นิดนึง คุณแม่ก็บอกว่าถ้าสักก็สักแบบใหญ่ๆไปเลย หนูก็แบบโอเคได้จัดไป
แล้วเลือกรูปอะไรฮะ
เป็นผู้หญิงแล้วก็หมาป่าค่ะ ผู้หญิงก็คือก็ตัวหนูเนี่ยแหละ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าตั้งแต่เราเริ่มต้นเข้าวงการมารู้สึกว่าบางทีเราฟังเสียงรอบข้างมากมากจนเกินไป จนเราลืมที่จะมองดูที่ตัวเองว่าจริงๆที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราทำเพื่อคนอื่นแล้วว่าทำเพื่อตัวเอง
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากที่จะ please คนอื่นจนเราลืมความสุขของตัวเองมากเกินไปแล้วเราอยากจะแค่ตอนนี้เราอยากจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็เดินตามทางของตัวเองถึงแม้ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม
โหที่มาล้ำลึกมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วที่มือล่ะฮะที่มือคืออะไรเอ่ย
อ่า Veni Vidi Vici เพราะว่าฉันมาฉันเห็นและฉันพิชิต คือมันมันข้างนี้มันเป็นมือที่หนูแบบถือไม้แล้วถนัดแล้วรู้สึกว่าแบบเวลาเรามองเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเดินทางมาไกลแล้วแล้วเราจะไปจนกว่าเราจะพิชิตเป้าหมายของเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้ โหที่ย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนนะฮะพลอยชมพูก็เริ่มต้นจากการทำ
ค่ะ
YouTube เนาะแล้วก็โด่งดังมากๆมีคนตามมากมายมาทำเพลงจริงๆกับค่ายใหญ่ก็ success มากมีคอนเสิร์ตต่างๆมากมาย
ค่ะ ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วเป้าหมายความฝันในวันนั้นน่ะคืออะไรครับ
ตั้งแต่หนูเริ่มทำ YouTube มาตอนอายุ สิบสอง เป้าหมายตอนที่เปิดช่องก็อยากทำเพลงสากลเลย เพราะรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นแนวเพลงที่คนทั่วโลกฟัง
แล้วคิดว่าดังแค่ไหนถึงจะพอใจต้องดังแค่ในเมืองไทยดังทั้งโลกดังแค่ไหนฮะ
สมัยก่อนหนูก็เคยแบบมีเหมือนกับว่ามีภาพที่แบบเป็นเหมือนกับเป็นเป้าหมายอะไรไว้นะ แต่ว่ารู้สึกว่าปีที่ผ่านมาด้วยความที่มันมีอะไรหลายๆอย่างความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมัน
อืม
มันไม่มีอะไรแน่นอนมันจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาที่เราไม่คาดคิดสำหรับหนูความความดังหรือว่าชื่อเสียงมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับหนูแล้ว อันดับแรกที่สำคัญที่สุดคือความสุขของตัวเอง ถ้าเราทำอะไรแล้วถึงแม้ว่ามันจะดังไม่ดัง แต่เราทำแล้วมีความสุข แค่นั้นหนูรู้สึกว่ามันก็สำเร็จแล้ว
วันนี้ชื่อเสียงไม่ใช่สิ่งสำคัญสุด แต่ครั้งหนึ่งมันเคยใช่
ใช่
ครั้งนั้นน่ะอยากดังแค่ไหน
มันก็แบบ คือเราก็แบบมีความคาดหวังว่าแบบว่า เออแบบอยากจะไปทัวร์ทั่วโลกหรืออะไรเงี้ย คือตอนนี้ก็ยังอยากทำนะคะแต่ว่าสำหรับหนูรู้สึกว่าหนูพอใจกับสเกลเล็กๆอยู่แล้วคือแบบ
ครับ อืม
ในตอนนี้นะคะ ก็คือแบบยังไงก็ได้ แต่ก่อนแบบรู้สึกว่าแบบต้องทำให้ได้ ถ้าไม่ได้แบบเราจะไม่ยอมรับอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนนี้ก็แบบหนูรู้สึกว่าหนูชิลมากขึ้นอะไรเงี้ย เราแค่อยากจะทำอะไรแล้วแบบมีความสุข แล้วก็ถ้าเราทำแล้วคนที่เสพสิ่งที่เราสร้างสร้างแล้วแบบเขามีความสุขแค่นั้นเราก็แบบโอเคแล้ว
ตอนที่อยากจะไป World Tour เนอะน่าจะมีเส้นทางชีวิต ซึ่งเหมือนกับแผนแรกที่สุดที่วางเอาไว้คือจะไปเยอรมัน
ใช่ค่ะ คือจริงๆ ปีที่แล้วหนูก็แบบมีแผนด้วยความที่ว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราวางแผนไว้ เราก็คิดว่าแบบอยากจะพักเรื่องเพลงเรื่องการทำงานสักแป๊บหนึ่งเอ่อแล้วก็ย้ายกลับเยอรมันไปเรียนต่อ ก็ยังเรียนต่อเรื่องเพลงนี่แหละค่ะ เหมือนกับว่าก็เป็นการพักผ่อนเรื่องของการทำงานไปในตัวด้วย แต่ว่าพอหนูประกาศออกสื่อปุ๊บก็มีทางค่าย Universal Music เขาทาบทามพอดี คือช่วงนั้นเขากำลังจะเปิดค่ายใหม่ แล้วเขาก็อยากให้หนูเป็นศิลปินคนแรกก็เลยแบบ มันก็คิดหนักอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากเบรกสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะมาเรียนอะไรอย่างนี้ แต่เราก็คิดไปคิดมาแล้วก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นโอกาสที่เราได้รับนานๆทีก็เลยลองดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเตรียมจะไปอเมริกาด้วย เพื่อเป้าหมายหลักของชีวิตก็คือว่าเอาล่ะฉันจะไปเปิดตัวที่อเมริกาให้ทั้งโลกรู้จักฉัน
เหมือนกับว่าไปเรียนรู้เรื่องของการทำเพลงของที่นั่น ด้วยความที่เมื่อ สองพันสิบแปด หนูได้มีโอกาสไปเรียนที่ Berklee เป็น five week course เป็นแบบ summer อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าชอบการการการสอนของเขามาก
ครับ
นอกจากเราจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการทำเพลง เรายังได้ connection แล้วก็ได้ประสบการณ์ของแบบชีวิตที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราอยากจะมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆด้วย
อืม ทีนี้ Universal เข้ามา ซึ่งก็เป็นค่ายอินเตอร์เนาะแต่ทีเนี้ยค่ายอินเตอร์เนี่ยมีการร่วมทุนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
อืมก็ค่ายใหม่ที่หนูเพิ่งได้เซ็นเมื่อปีที่แล้วก็เป็นของชื่อชื่อว่า Red Records ซึ่งเขา co ระหว่าง Air Asia ที่เป็นสายการบิน แล้วก็ Universal Music Group ด้วยค่ะ
ครับผมแต่ความสนุกของมันก็คือว่าค่ายเนี้ยดันเป็นค่ายที่ไปทำเพลงแล้วก็โปรโมทอยู่ที่มาเลเซีย
ใช่ค่ะเขา base กันที่มาเลเซียค่ะ ต้นปีที่ผ่านมาหนูต้องย้ายไปอยู่ที่นั่น เพราะว่าด้วยความที่ทุกคนที่เราทำงานด้วยเขา base อยู่ที่นั่น ก็เลยแบบทางค่ายเขาคิดว่าถ้าเราไปอยู่ที่นั่นมันน่าจะทำงานสะดวกกว่าอะไรอย่างนี้
แล้วอย่างนี้การไปทำเพลงที่มาเลเซียถือว่าเราเป็นศิลปินมาเลเซียหรือเป็นศิลปิน ทั่วภูมิภาคนี้ฮะ
จริงๆก็ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าเป็นศิลปินในแถบ Southeast Asia แล้วกันกว้างๆ
ครับ แล้วการที่ไปใช้ชีวิตที่มาเลเซีย ซึ่งอาจจะเป็นที่ที่ไม่ใช่เราคุ้นเคยเนาะเซอร์ไพรส์หรือมี culture shock อะไรบ้างไหมฮะ
อืมเอาจริงๆหนูก็แยกไม่ออกว่ามันเป็นการ culture shock หรอกว่าด้วยความที่พอหนูย้ายปุ๊บมันล็อกดาวน์พอดีแล้วมันเป็นครั้งแรกที่หนูย้ายออกจากบ้านโดยที่ไม่ไม่ได้มีครอบครัวตามมาด้วยก็คือย้ายอยู่คนเดียวเป็นครั้งแรกเลยจริงๆพอย้ายปุ๊บก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองเป็นเวลาสามเดือนเพราะช่วงนั้นแบบรัฐบาลเขาเข้มงวดมากห้ามใครออกจากบ้านห้ามออกมาเจอกันคือทุกคนแบบ
อืม
work from home หมดเลยสามเดือนแรกที่หนูไปใช้เวลาอยู่ที่นั่นก็คือหนูไม่ได้ออกมาเจอใครเลยมันก็รู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันมัน มันค่อนข้างจะ ผิดไปจากที่เราคิดเอาไว้เพราะว่าเราก็คิดว่า เอ่อถ้าย้ายมาอยู่มาเลเซียเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาเมืองไทยด้วยเพราะมันใกล้แต่ว่าพอจริงๆถึงแม้ว่ามันจะใกล้แต่มันก็ดูเหมือนห่างไกลมากอะค่ะ
อืม แล้วการการโปรโมทเพลงในมาเลเซียเป็นไงบ้างฮะ
มันก็ยังเอ่อทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะว่า เขาก็ยังที่นู่นเขาก็ยังแบบหนักอยู่พอสมควรแล้วช่วงเอ่อหลังจากที่ปล่อยปล่อยเพลงไปส่วนใหญ่ก็คือได้เดินสายจริงๆแค่น่าจะประมาณแบบสามวันที่ ไปด้วยตัวเองที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกซูมคอลอะไรหมดเลย
แล้วการที่นึกภาพว่าเอาล่ะฉันจะไปทำงานเพลงที่มาเลเซียเป็นเพลงแบบ ทั้งภูมิภาคที่ภาษาอังกฤษแล้วไปถึงปั๊บเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปมันเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ทำให้หลายๆคนต้องเปลี่ยนแผนแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่มันมีเกิดความเปลี่ยนแปลง แต่ว่าสำหรับหนูรู้สึกว่าในจุดๆนี้เรารู้ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตกับมันยังไงเรารู้ข้อจำกัดของมันแล้วเราก็แค่การหาวิธีทางว่าเราจะสามารถที่จะทำงาน อ้อมอุปสรรคนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วรอยสักที่พูดถึงความเจ็บปวดครั้งนี้เนี่ยอะไรคือสิ่งที่มันเจ็บปวดที่สุดในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
น่าจะเป็นเรื่องของการที่เราไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวมากกว่ายิ่งพอ เราต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วก็ยิ่งกักตัวอยู่คนเดียวสามเดือนแรกน่าจะเป็นอะไรที่หนักที่สุดแล้ว มันอารมณ์เหมือนกับว่าเราเห็นทุกคนที่บ้านเขาใช้ชีวิตตามปกติแต่เราไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้มันเหมือนกับว่าเรา เราเป็นวิญญาณที่แบบกำลังมองดูว่าทุกคนทำอะไรอยู่แต่เราแบบไปไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะใช่แล้วก็ก็ก็ช่วงแบบปีที่ผ่านมาก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะเหงาอยู่เหมือนกันเพราะว่า อืมกลับบ้านก็ยังกลับไม่ได้เพราะมันติดงานอะไรพวกนี้ด้วยค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้ได้กลับมาแล้ว
แล้วพอได้ปล่อยเพลงแรกนะฮะเหมือนน่าจะปลดปล่อยนะทุกอย่างผลงานเราออกสักที Passcode ออกมาแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ก็ก็รอคอยรอคอยมานานก็ก็ดีใจที่ได้ออกสักทีค่ะเพราะว่าเราก็ก็ก็รอมานานเหมือนกันก็ประมาณแบบ ตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วที่ออกก็ประมาณหกเจ็ดเดือนในการเตรียมตัวกว่าจะได้ปล่อยเพลงก็ดีใจที่ได้ออกผลงานเพลงแรกกับค่ายค่ะ
นั่นคือนั่นคือซิงเกิลแรกใช่ไหมฮะแล้วต่อต่อไป
ใช่ค่ะเป็นซิงเกิลแรกกับค่ายนี้ค่ะ
กับไพ่เนี่ยโอเคแล้วต่อไปมีแผนกับซิงเกิลสองซิงเกิลสามยังไงบ้างฮะ
ซิงเกิลสองก็กำลังเตรียมตัวค่ะน่าจะประมาณต้นปีหน้าค่ะ
ซึ่งมีโอกาสจะได้ไปทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองได้ไหมฮะแต่งเพลง
ก็มีด้วยค่ะจริงๆ คือตอนนี้ยังไม่ได้แบบว่าจิ้มว่าจะเป็นเพลงอะไรจริงๆ เพราะว่าตอนนี้มีหลายเพลงมากที่ทำเอาไว้ตั้งแต่ต้นปี ก็เหมือนกับว่าต้องดูว่าเพลงไหนจะเป็นเพลงที่เหมาะสมที่สุดที่จะเอามาปล่อย แต่ว่าก็จะได้มี involvement มากขึ้นด้วย แล้วก็ เอ็ม วี ก็จะได้ถ่ายที่เมืองไทยด้วยค่ะ
อืมอ่ะเพราะช่วงที่กลับมาเมืองไทยแล้ว
ค่ะ
แล้วจะมีแผนกลับไปอีกไหมฮะ
ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่เมืองไทยไปยาวๆอยู่ ใช่ค่ะ
ดีฮะแฟนๆจะได้หายคิดถึง
ใช่ค่ะ หนูก็คิดถึงแฟนๆเหมือนกันค่ะแบบไม่ได้เจอนานมาก
อืมคือเขาว่ากันว่าคนที่ดังตั้งแต่เด็กๆนะฮะมักจะไม่ค่อยมีชีวิตวัยรุ่นสักเท่าไหร่เพราะว่า
<laughs> อืม
ดังมาแป๊บหนึ่งก็ต้องทำงานเยอะมากจนเพื่อนๆเขาไปเที่ยวกันเราก็ไม่ได้ไป แล้วพลอยอะฮะมีชีวิตวัยรุ่นกับเหมือนคนอื่นเขาไหมฮะ
หนูก็ได้ทำในสิ่งที่หนูอยากจะทำมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วมันก็ได้เต็มที่มันได้ทั้ง คือนอกจากได้จะได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอย่างเช่นการแสดงหรือว่าการไปร้องเพลงไปออกคอนเสิร์ตตั้งแต่แบบเรายังอายุน้อยๆแล้วมันเป็นอะไรที่เราใฝ่ฝันอยู่แล้ว ได้ไปในที่ต่างๆที่ถ้าเราไม่ได้มาเดินสายทางนี้เราอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้ แต่ว่านี้เราได้มีโอกาสทำตั้งแต่เด็กๆแล้วรู้สึกว่าแบบ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วๆไป แต่เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณที่เราได้มีโอกาสแบบนี้ค่ะ
อืมแต่ว่าเหมือนพลอยเองก็ยังมีโอกาสจะได้ไปร้องคาราโอเกะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนอยู่บ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็มีอยู่เรื่อยๆก็ก็ยังมีแบบว่ามี moment ที่ก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะ ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไปห้าง ไปคาราโอเกะไปเล่นไอซ์สเก็ตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ถือว่ายัง balance ชีวิตได้ค่อนข้างดีอะเนาะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่ายิ่งช่วงนี้พอพอได้กลับมาก็เหมือนกับว่าเรา เราได้แบ่งเวลาชีวิตมากขึ้นทั้งเรื่องของการทำงาน แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวด้วยค่ะ
อืมทีนี้พอบอกว่าตอนแรกภาพของเราคืออยากอยากจะทำเพลงให้ให้คนรู้จักเยอะๆอะเนาะแล้วตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นแบบนี้ฮะเป้าหมายชีวิตมันเปลี่ยนไปกลายเป็นอะไรครับ
อืมปีนี้มันทำให้หนูรู้ว่าหนูค่อนข้าง ค่อนข้างจะแบบมั่นใจใน direction ของหนูที่หนูต้องการจะไปเหมือนกับว่าด้วยความที่มันมีอะไรหลายหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเราได้ นิ่งแล้วก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นเราได้เห็นภาพของตัวเองชัดเจนว่าเราต้องการที่จะไปในเส้นทางไหน เรารู้สึกว่าในตอนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราคือการที่เราได้ ได้ express ตัวเอง ได้มากที่สุดแล้วก็เป็นตัวของตัวเองการที่เรา ทำอะไรแล้วเรามีความสุขแล้วก็การที่ เราทำผลงานออกมาแล้วมันเป็น มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะแบบอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ คนที่ติดตามเราหรือว่าคนที่ได้ฟังเพลงของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะคือสำหรับหนูรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเพลงที่เราทำมามันจะไม่ดังหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันสามารถที่จะ สร้างแรงบันดาลใจให้ใครสักคนหนึ่งได้แค่นั้นมันก็พอแล้วอะค่ะ
แล้วสำหรับพลอยเองฮะเพลงของพลอยมันคืออะไรฮะ
ที่ผ่านมาสำคัญที่สุดสำหรับหนูคือการที่เล่าเรื่องราวของตัวเอง การที่สิ่งที่เราเจอ อย่างมันเคยมีมันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งจากแฟนคลับอะค่ะที่หนูรู้สึกว่าแบบมันเป็นแรงผลักดันสำหรับหนูมากๆ ก็คือหนูเคยปล่อยเพลงสากลเพลงหนึ่งเมื่อประมาณปี สองพันสิบหก ค่ะ แล้วก็ ชื่อเพลงว่า Finish Line ก็คือแปลว่าเส้นชัย แล้วมีแฟนคลับคนหนึ่งเขาโพสต์ ข้อความแบบประมาณว่าเป็น open letter ใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นข้อความที่ให้แบบให้ทุกคนได้อ่าน เขา ป่วยน่าจะเป็นแบบว่าเป็นโรคโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเหนื่อยง่าย แต่ว่าเขาก็ตัดสินใจที่จะลง ไฟว์ เค ก็คือเป็นไปวิ่ง ห้า กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วระหว่างวิ่งเขาก็เขาก็เขียนว่าเขาก็ฟังเพลง Finish Line ของเราไปด้วย แล้วมันทำให้เขาแบบมีกำลังใจในการวิ่งไปถึงเส้นชัยของเขา แล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกตื้นตัน เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ <laughs> อ่า คือพูดเรื่องนี้ทีไรหนูแบบตื้นตันตลอด
ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งเพลงของเราอะมันไม่ได้ไร้ความหมายนะมันไม่ได้แค่เป็นเพลงเพลงหนึ่งแต่ว่ามีความหมายกับผู้คนอีกมากมาย
มันทำให้รู้สึกว่าแบบเรามีกำลังใจในการทำผลงานเพลงต่อ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าแบบ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบเราเป็นศิลปิน ตัวน้อยๆเล็กๆแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้ดังอะไรมากหรืออะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบเราเรามีคนที่เขาชอบเพลงแล้วก็ชอบผลงานของเราจริงๆ แล้วเขารู้สึก inspire จากสิ่งที่เราทำจริงๆ มันทำให้จากที่เขาบอกว่า ผลงานของเรามันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาอะกลับกันคือเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนูในการทำผลงานต่อ
โอ้ ปีนี้พออายุยี่สิบเนาะแต่เหมือนผ่านอะไรมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เริ่มเข้าวงการตอนอายุสิบสอง
ใช่ค่ะ เป็นปีที่เริ่มทำ YouTube ค่ะ จริงๆ ก่อนหน้านั้นหนูก็เคยไป เริ่มต้นจากการแสดงก็คือแบบเล่นโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มตั้งแต่การเป็นเอ็กซ์ตร้าแบบในโฆษณาหลังกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนก็เริ่มเป็นตัวเมนในโฆษณามากแบบเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆไต่ขึ้นไปค่ะ แล้วก็จริงๆก็เริ่มจากการแสดงก่อน
แล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปถึงเส้นทางชีวิตตัวเองในวงการบันเทิงนะตั้งแต่สิบสองแล้วกันอะมาถึงตอนนี้ฮะเห็นตัวเองในช่วงต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็รู้สึกว่าเราก็มามาไกลอยู่เหมือนกันในเรื่องของการแบบว่าการ ฝีมือการพัฒนาตัวเองด้วยค่ะเพราะว่า จริงๆตอนแรกที่หนูเริ่มทำ YouTube มาคือหนูยังไม่ได้เรียนร้องเพลงแบบจริงๆจังๆก็คือเหมือนกับเราก็ฝึกเองอะไรเองอะค่ะก็ก็ดีใจที่เราได้มาถึงจุดนี้ <laughs> ในเรื่องของการร้องเพลงเพราะตอนนั้นหนูก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้ฝึกตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้ค้นหาตัวเองในเรื่องของสไตล์การร้องมากขึ้นด้วยค่ะก็ดีใจที่เราได้มีเส้นทางนี้ค่ะ
ถ้าแบ่งชีวิตเป็นช่วงๆฮะลองคิดว่าแต่ละช่วงมันจะมีช่วงไหนบ้างครับ
อืม จริงๆช่วงเริ่มต้นก็น่าจะเป็นช่วงแบบสิบสองถึงสิบสี่ที่แบบ ยังอาจจะแบบว่าเป็นช่วงที่แบบกลาง start out อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคิดว่าจุดที่มันเริ่มแบบ peak จริงๆก็น่าจะเป็นช่วงที่ปล่อยเพลงปิวออกมาประมาณ สิบห้า สิบหก อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณสิบหกก็เป็นแบบอะไรที่ หนูค่อนข้างจะไม่คาดคิดเหมือนกัน เพราะว่า ตอนนั้นเราก็แบบ เหมือนกับว่า ก่อนหน้านั้นเคยเอ่อเพิ่งได้ปล่อยเพลงซิงเกิลแรกออกไปเพลงชักดิ้นชักงอ feedback ก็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 ดีก็โอเค คือมันก็แบบก็อยู่ในระดับที่เราก็แบบคาดหวังเอาไว้ แต่ว่าพอปล่อยเพลงปลิวออกไปแบบมันเป็นเป็นอะไรที่เกินคาดเลยอะค่ะ เพราะเราไม่คิดว่าคนจะชอบเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนั้นดังแค่ไหนฮะ
เป็นปีที่ค่อนข้างจะเข้มข้นอยู่เหมือนกัน เป็นจุดจุด peak จุดหนึ่งในชีวิตหนูในเรื่องของการทำงานนะคะ
มีงานทุกวันไหมฮะช่วงนั้น
เรียกได้ว่าน่าจะ แบบ เดือนนึงก็ ยี่สิบ วันอะไรประมาณนั้นนะคะ
โหดมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วตอนวัยเท่านั้นที่สิบห้า สิบหกอะไรเงี้ยที่มากับทั้งความดังทั้งเรื่องดราม่าต่างเข้ามามากมายรับมือมันไหวไหม
จริงๆ หนูโชคดีที่มีคนรอบรอบข้างคอย support แล้วก็คือนอกจากจะมีคุณแม่แล้วก็ครอบครัวมีคุณพ่อแบบคอย support คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดก็ยังมี พี่ๆที่ทำงานด้วยกัน แล้วก็แฟนคลับที่แบบ สนิทคือเขาคอยให้กำลังใจคือเรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรต่างๆในแบบด้านลบแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ท้อเรามีคนที่คอย support แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เรารู้สึกว่าแบบ มันมันไม่ได้แย่เท่าไหร่ถ้าหากว่า ในในทางกลับกันถ้าสมมติว่าเราต้องเดินผ่านสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเองอะค่ะ
นั่นคือช่วงปลิวเนาะแล้วช่วงถัดมาแล้วฮะชีวิตช่วงถัดมาน่าจะว่าเป็นช่วงไหนดี
ช่วงถัดมาก็เป็นช่วงที่ทำ เพลงทั้งเพลงไทยแล้วก็เพลงสากลควบคู่กันไปด้วย ก็เป็นช่วงที่เอาจริงๆ หลังจากเพลงปลิวหนูหนูรับงานแสดงค่อนข้างเยอะ สิ่งนั้นมันก็ทำให้เรารู้ว่าเรามี passion ในการ ทำเพลงมากกว่าจริงๆ คือหนูก็ยังชอบการแสดงอยู่นะคะ แต่รู้สึกว่า สิ่งที่เราอยากจะทำเป็นหลักๆ คือ ก็ก็ก็เรื่องเพลงนี่แหละ คือมันทำให้เรามั่นใจว่า นั่นคือเส้นทางที่เราอยากจะ เดินเป็นหลัก แล้วสิ่งอื่นๆแล้วก็ยังอยากทำแต่ว่าก็อาจจะแบบไม่ได้เป็น แบบเป็นโฟกัสแบบเป็นโฟกัสหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พลอยมองว่าเส้นทางที่ปีที่ยี่สิบเอ็ดที่ไปต่อไปเนี่ยอยากเห็นตัวเองเป็นยังไงครับกับเส้นทางดนตรี
เอาจริงๆ หนูก็ยังแบบ ถ้าให้พูดตามตรงหนูก็ยังไม่กล้าที่จะแบบ วางแผนหรือว่าแบบจินตนาการว่าตัวเองจะไปอยู่ในจุดตรงไหน เพราะว่าด้วยความที่แบบปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นอะไรที่ทุกอย่างมันก็เหมือนผิดแผนไปหมดอะไรอย่างนี้ในแบบความคิดของเรา มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราอยากจะใช้ชีวิตในแต่ละวันมากกว่าที่จะแบบ โฟกัสไปที่ว่า ปีหน้าจะทำอะไรหรือว่าอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าจะทำอะไร คือหนูก็อยากจะรู้รู้ล่วงหน้าแหละว่าเราจะมีแผนอะไรบ้าง แต่ว่า หนูคิดว่าหนูไม่อยากจะกังวลในสิ่งที่อยู่ข้างหน้ามากจนเกินไป หนูคิดว่าถ้าแบบเรามีไอเดียอะไรหรืออยากทำอะไรแล้วก็ ถ้าถึง moment นั้นเราก็ค่อยแบบ ค่อยจัดการเอาแล้วกัน แต่หนูก็ สำหรับหนูหนูก็อยากจะเน้นเรื่องของเพลงมากขึ้นในปีหน้าค่ะ อยากจะปล่อยเพลงมากขึ้น
แล้วสุดท้ายแล้วในที่สุดบั้นปลายชีวิตอีกสักห้าปีสิบปีก็ได้นะฮะ <laughs> จะฟังดูนานไปสักห้าปีสิบปีเนี่ยอยากให้คนจดจำจานีนไวเกลว่าอะไรครับ
หนูคิดว่าสิ่งที่น่าจดจำที่สุดสำหรับใครสักคนนึงก็คือเรื่องราวชีวิตของเขาอะค่ะมากกว่าผลงานหรืออะไรก็ตาม
ซึ่งชีวิตของพลอยนะน่าจดจำแน่นอนฮะแล้วก็
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สนุกและมีสีสันมากแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจด้วย
<laughs> อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับงั้นก็เสียดายครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะฮะก็เลยคุยกันได้ประมาณนี้
อ๋อสนุกมากค่ะวันนี้
โอกาสหน้าซิงเกิลหน้าจะมีโอกาสได้คุยกันใหม่เนาะ
ยินดีมากเลยค่ะ
วันนี้พวกเรานะฮะขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ